สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ของวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2024 โดยจะเตะอยู่ด้วยกัน 5 คู่นะครับ จะมีคู่ไหนบ้างตามไปรับชมด้วยกันเลยนะครับ คู่แรกก็จะเตะในเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับ โดยจะเป็นทีมคริสตัลพาเลซเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมนิวคาสเซิลนะครับ ตามตารางคะแนนทีมคริสตัลพาเลซจะอยู่ในลำดับที่ 19 นะครับ แข่งไป 12 นัด มีทั้งหมด 8 คะแนนครับ ส่วนทีมนิวคาสเซิลก็จะอยู่ในลำดับที่ 10 นะครับ แข่งไป 12 นัด มีทั้งหมด 18 คะแนนครับ คู่ที่ 2 ก็จะเตะในเวลา 4 ทุ่มเหมือนกันนะครับ โดยจะเป็นทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมอินสวิตทาวน์ครับ โดยนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็จะอยู่ในลำดับที่ 7 นะครับ แข่งไปทั้งหมด 12 นัด มีทั้งหมด 19 คะแนนครับ ส่วนทีมอินสวิตทาวน์ก็อยู่ในลำดับที่ 18 นะครับ แข่งไปทั้งหมด 12 นัด มีทั้งหมด 9 คะแนนครับ คู่ที่ 3 ก็จะเตะในเวลา 4 ทุ่มนะครับ โดยจะเป็นทีมวูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธครับ ทีมวูฟแฮมตันก็จะอยู่ในลำดับที่ 17 นะครับ แข่งไป 12 นัด มีทั้งหมด 9 คะแนนครับผม ส่วนบอร์นมัธก็จะอยู่ในลำดับที่ 13 นะครับ แข่งไปทั้งหมด 12 นัดเหมือนกัน มีทั้งหมด 15 คะแนนครับ คู่ที่ 4 ก็จะเตะในเวลา 4 ทุ่มเหมือนกันนะครับ โดยจะเป็นทีมเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับผม โดยเบรนท์ฟอร์ดก็จะอยู่ในลำดับที่ 11 ของตารางนะครับ แข่งไปทั้งหมด 12 นัด มีทั้งหมด 17 คะแนนครับ ส่วนทีมเลสเตอร์ซิตี้ก็จะอยู่ในลำดับที่ 16 ของตารางครับ แข่งไปทั้งหมด 12 นัดเหมือนกัน มีทั้งหมด 10 คะแนนครับ และคู่สุดท้ายก็จะเตะในเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับ โดยจะเป็นทีมขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ เวสต์แฮมก็จะอยู่ในลำดับที่ 14 ของตารางนะครับ แข่งไปทั้งหมด 12 นัด มีทั้งหมด 15 คะแนนครับผม ส่วนทีมอาร์เซนอลนะครับ ก็จะอยู่ในลำดับที่ 5 ของตารางคะแนนนะครับ แข่งไปทั้งหมด 12 นัด มีทั้งหมด 22 คะแนนครับผม ครับ และนี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมด ประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 2014 ครับ ชอบทีมไหน รักทีมไหน ก็อย่าลืมตามไปเชียร์กันนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับผม